สวัสดีครับ อ่านวิธีการสังเกตปัตตะเลียนนะครับ ปัตตะเลียนที่มันบ่เข้าสังเกตแบบใด
ไปแวะมา
ปัตตะเลียนแบบเข้า ปัตตะเลียนบ่เข้านะครับ สังเกตง่ายๆเอาง่ายๆเลยครับ ปัตตะเลียนบ่เข้าหรือเขาบ่ดีนะครับ ตอนไถนะครับอย่าง ปัตตะเลียนบ่เข้านี่ตัดขนอ่อนไม่ได้นะครับ ตัดขนอ่อนไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะตัดทรงผม ให้เด็กนะครับ เส้นผมเด็กที่จะมีไรผมหลายๆนะครับไรผม คือขนอ่อนนะครับเส้นอ่อนนะ มันสีตัดบ่เข้านะครับ มันสีตัดไปแล้วมันสีดูดนะครับ มันสีลกหรือมันสีบ่กินผมนะครับนั่นแหละคือปัตตะเลียน บ่เข้านะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ไถไปนะครับ รีบไปรับใหม่นะครับรีบไปรับใหม่ นะง่ายๆวิธีแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ หยอดน้ำมันเวลาใส่นะครับ หยอดน้ำมันด้วยทุกครั้งนะครับ 5-7 นาทีนะครับ หยอดเทื่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ